มนุษย์ <coughs> ถ้าจะทำอะไรให้คนอื่นทำให้ถูกใจเราทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเอาใจใส่เขามาใส่ใจเรา มันจะเห็นใจคนทุกๆคน แล้วเห็นคนตามเป็นจริงที่เขาเป็น คนบางคนเขาจะเป็นของเขาอย่างที่เขาเป็นเหมือนอย่างวานี่พูดให้ฟังเด็กน้อยรุ่นใหม่ เขามีงานมีเงินเขาก็ไปเที่ยวไปกินไปเล่น คนรุ่นเก่าเก็บเอาไว้ซื้อไร่ซื้อนาซื้อสวน ซื้อบ้านซื้อรถ คนรุ่นใหม่เขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาจะคิดแบบที่เขาคิดเพราะเขาอยู่ในโลกรุ่นใหม่ เขาจะหากินเที่ยวใช้ เขาเห็นพ่อแม่เก็บโดยไม่ได้ใช้ตายไปเสียก่อน แล้วเป็นครูเขา เขานี่พ่อแม่ก็อยู่ในโลกของพ่อแม่คือ อยู่ในกะลาของแม่ของพ่อ มึงนะใช่แต่เงิน ไม่รู้จักเก็บจักเมียน เผื่อเขาขายไร่ขายนางจะได้ซื้อพ่อแม่ก็จะสอนลูกอย่างนี้ แต่ลูกเขาบอกพ่อเก็บไปนาไม่ก็เบื่อ มากเกินรักษาไม่ไหว มีก็เที่ยวใช้กินนี่ไม่เห็นใช้อะไรกินก็ไม่กินอะไรใช้ก็ไม่ใช้แล้วจะเก็บไว้ทำไม เขาก็มองมาพ่อแม่เนี่ย รู้แต่หาแต่ไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักเที่ยวไม่รู้จักหาความสุขให้ตัวเอง พวกเขาก็จะใช้ชีวิตอีกแบบนึงไอ้นี่คือเรามองตามเป็นจริงที่โลกเขาเป็น เราจะไม่ต้องการให้คนอื่นเขามาเป็นอย่างใจเรา เราก็จะ มีความสุขเหมือนลมมันก็จะพัดไปงี้แดดมันก็มาด้วยลมมาด้วยมันก็พอทนได้ทั้งแดดทั้งลมถ้ามีฝนมันก็มาของมัน ลมมาเรามองตามไปอ๋อตอนนี้แดดมันมาเรารับมันได้ ลมมันมาก็รับมันได้ฝนมันมาก็รับมันได้ ฝนไม่ตกก็รับมันได้ แดดมันออกก็รับมันได้ลมมาก็รับมันได้ นี่คือธรรมะที่จะรับตามเป็นจริงที่มันเป็น มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายมันจะทุกข์มันจะเกิดเราก็รับได้ ไม่เป็นเจ้ากี้เจ้าการไม่เป็นเจ้าชีวิตไม่เอาแต่ใจตัวเองเป็นตัวตั้งว่าฉันจะต้องอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าอยากได้ไม่ได้สมอยากเป็นทุกข์อ่ะ ได้มาสมอยากก็หวงห่วงเป็นทุกข์อีกอ่ะ ได้อะไรมาสมอยากก็หวงห่วงเป็นทุกข์ แต่ถ้าเห็นตามเป็นจริงมันจะไม่ใช่อย่างนั้น ได้มาถึงหวงห่วงเท่าไหร่สิ่งนั้นก็จะไป ร่างกายว่าดีๆวันนี้สบายอากาศก็ดีไม่ปวดหัวแต่พรุ่งนี้มันปวดหัวขึ้นมาปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดข้อปวดแขน แปลว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ เพราะเกิดมามันต้องมีชราติทุกขาพยาธิทุกขามรณะปิทุกขัง การเกิดเป็นทุกข์มันต้องมีของมันอย่างนี้เราก็เรื่องราวยอมรับมันให้ได้อีก ทำอย่างไรให้ยอมรับสิ่งที่มันเป็นให้ได้ โดยไม่เป็นทุกข์ ทั้งดีทั้งไม่ดีที่เกิดขึ้นในโลกนี้เรื่องรับมันให้ได้ ดีมันจะอยู่กับเราไม่นานไม่ดีมันจะอยู่กับเราไม่นาน เราอย่าไปไล่มันมาก อย่ารีบเอาน้ำมูกน้ำมนต์ไปไล่มันหนี เรียนรู้ศึกษากับมัน อะไรก็ตามที่มันมาเดี๋ยวมันก็จะไปเรียนรู้กับมันเอามันเป็นอาจารย์ ทั้งผิดทั้งถูกเอาเป็นอาจารย์หมด มันก็จะสอนเราให้รับได้ รับได้หมดเลย จะเกิดอะไรขึ้นก็รับได้หมด โควิดก็รับได้ไม่เป็นก็รับได้เป็นก็รับได้ ไม่กังวลจนบ้าจนเป็นประสาทจนวุ่นวายไปหมด จนจะตายเพราะโรค ไม่ใช่โรคโควิดแต่เป็นโรคกลัวโควิด โรควิตกวิจารณ์โรคกังวลโรควุ่นวายโรคอะไรไอ้ตัวนี้ร้ายยิ่งกว่าโควิด เพราะมันโรคหวาดระแวง วิตกกังวลวุ่นวายหวงห่วง ไอ้ตัวนี้ร้ายยิ่งกว่าโควิดเพราะมันเป็นทุกคนโควิดเป็นคนบางคน แต่โรคหวงห่วงเอาแต่ใจตัวเองไม่เคยเห็นใจใครเอาแต่ทิฏฐิของตัวเข้าไปสวมให้คนอื่นเป็นอย่างใจเราไอ้นี่มันเป็นทุกคนหมอเหมือหมาก็เป็นหมด ใครๆก็เป็นหมด ติดเชื้อบ้านี่หมดทุกคน เชื้อโรคที่ร้ายที่สุดก็คือตัวที่เอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ตัวเองเป็นตัวตั้งไม่เคยเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เคยสงสารไม่เคยเมตตาไม่เคยปราณี เอาแต่ทิฏฐิของตัวเป็นตัวตั้ง เอาแต่ความอยากเป็นตัวตั้ง เอาแต่ความเห็นเป็นตัวตั้ง เห็นอะไรก็อยากให้คนอื่นเห็นมันเองหมดรู้อะไรก็อยากให้คนรู้เหมือนเราหมด เลยเป็นทิฏฐิอย่างหนึ่งทั้งรู้ผิดรู้ถูกมันก็ถือมั่นไว้ เลยเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะถือดีทุกข์เพราะถือมีทุกข์เพราะถือเป็น ไม่ใช่ทุกข์เพราะไม่มีเมื่อไหร่ ทุกคนนี่ทุกข์ทุกข์เพราะมีอะไรมีทุกข์ ทุกข์เพราะมีอะไรมีผัวก็ทุกข์มีเมียก็ทุกข์มีลูกก็ทุกข์มีบ้านมีช่องมีไร่มีนามีเรือกมีสวนมีแข้งมีขามีหลังมีเอว มีตับไตหัวใจปอดเป็นทุกข์ทั้งนั้น เพราะมันมีเนี่ย เรายอมรับอ๋อเพราะมันมีมันถึงมีทุกข์ ไม่มีก็ไม่มีอะไรทุกข์อ้าวไม่มีไม่มีจะทุกข์จริงหรือถ้าไม่มีแล้วไม่มีทุกข์จริงหรือ ไม่ใช่อีกแหละ ไม่ใช่อีกแหละ ไม่มีก็อยากมี คนไม่มีเมียก็อยากมีมีแล้วก็ทะเลาะกันกัดกันคือหมาคนไม่มีผัวก็อยากมีพอมีแล้วก็ทะเลาะกันหึงหวงห่วงอะไรก็ตามฆ่ากันคือหมา เอาแหละพอมีเป็นทุกข์แหละพอไม่มีก็อยากมีแหละอยู่เดียวๆคนเดียวก็อยากมีแท้เห็นเขามีก็สนุกดีเนาะเขามีคนคู่กันเขาเอาใจกันพอไปมันไม่ใช่อย่างนั้นดิ มี ทุกข์กัดกันฟัดกันทิฏฐิไม่สมดุลกัน อะไรกันให้ยุ่งไปหมด นี่แปลว่า แม้ที่ ไม่อยาก ก็มีเรื่องอยากก็มีเรื่อง เพราะถ้าไม่อยาก แล้วไม่อยากต่อ มันก็ไม่มีเรื่องแต่ถ้าไม่อยากแต่อยากต่อ ไม่อยากอยู่คนเดียวอยากมีผัวมีเมีย แปลว่าไม่อยากแต่อยาก ไม่อยากได้คนเลวๆอยากได้คนดีๆอ่ะนี่เห็นคนอื่นเขาได้คนดีๆเองทำไมได้เลวแท้ๆผัวก็เลวลูกก็เลว อะไรก็เลวเอาได้แล้วไม่ดีแหละเอาไปคืนเถอะไปอีกแหละ เหมือนที่วัดอโศกเนี่ยเขาไปขอลูกกับท่านพอลี เขาไปขอลูกกับศพท่านพอลีที่ ท่านพ่อ ลูกใหญ่ได้ลูกขอลูกจะคน แทนที่จะขอผัวมันไปขอให้พระที่ตายแล้วในโลงมาให้ ขอพี่ฉันอยากได้ลูกแกทำให้ฉันเบิ้งวางนี่คืออยู่แต่นี่ไปขอพระ ที่ตายนอนอยู่ในโลงขอพุทธรูปเนี่ยจักเงาะจะทำไงพุทธรูป จะลุกไปเป็นผัวคนได้นี้พุทธรูป เหมือนย่าโมนะย่าโมเอ้ยฉันขอลูกกูเป็นผู้หญิงกูโอ้ยเดียวมึงไปขอผัวมึงนู่นกูจีวางนี่ถ้าเป็นย่าโมถ้าลุกเราลุกเป็นย่าโมแล้วก็จะดุเอานะ มึงมาขออะไรกูกูเป็นผู้หญิงกูจะให้ลูกมึงได้นี่มึงไม่ขอผัวมึงนู่นกูอยู่วางเนี่ย มึงไม่ขอเมียมึงนู่น แล้วขอเสร็จแล้ว พอได้ลูกมา ลูกที่พอนั่นปุ๊บท้องเด้ได้แล้วอู้ท่านพ่อให้ได้ลูกทั้งที่ผัวมันทำนะมันก็ว่าท่านพ่อลีให้ พอสัก2 ปีมาแหละ ลองมาเลยท่านพ่อเฮ้ย5 ปีมั้งอันนั้น5-6 ปีมั้งเอานะ มันดื้อด้านดันทุรังไม่ฟังอะไรเลยตอนนี้มันก็เริ่ม นิสัยไม่ดีขโมยนู่นนี่นั่นท่านพ่อเอาคืนไปเถอะโอ้ยแหละ พอได้นิสัยไม่ดีก็จะให้คืนนั่นพอลีละเอาแต่ดีๆเธอทำไมเอาแต่จังไรมาให้ฉัน ทำไมไม่คัดเบื้องท่านพ่อว่าอีกแหละไปต่อว่าพระอีกแหละ ว่าให้ลูกไม่ดีทั้งที่ตัวคลอดออกมาเองตัวทำเองก็ผัวน่ะหาว่าพระทำอ่ะโทษพระอ่ะด้วย ก็ไม่ยอมรับ อยู่เฉยๆสบายก็คันหาเรื่องอยากจะได้ลูกพอได้ลูกมาคัน <laughs> นี่เรื่อง เฉยไม่ได้มันพูดว่าไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นตามเป็นจริงที่มันเป็น คราวนี้ก็เลยเป็นทุกข์ เพราะไม่ยอมรับสิมันเป็นก็เลยอยากให้มันดีอย่างเองมาตรฐานอย่างนี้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 เพราะไม่ได้ตามมาตรฐานเองเราเป็นทุกข์แล้วคราวนี้มนุษย์จึงทุกข์เพราะไม่ได้ตามมาตรฐานที่เองตั้งไว้ อยากให้เขาดีเขาไม่ดีสมอยากก็เป็นทุกข์พอเขาดีสมอยากเขาล้มหายตายจากเป็นทุกข์เลยโอ้ยลูกดีๆไม่น่าตายเลย คนเลวๆมันทำไมอยู่กับฉันนานแท้ คนเลวๆทำไมมาอยู่ใกล้บ้านฉันนานแท้ไม่ตายสักที เพื่อนบ้านเลวๆทำไมมาอยู่ใกล้แท้เพื่อนบ้านดีๆทำไมไม่มาอะไรแล้วเนี่ยเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ มนุษย์มันจะเป็นอย่างนี้มันทุกข์จริงๆ เกิดมาในโลกนานอะไรมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ถ้าเห็นแล้วแล้ว สมน้ำหน้าอยากเกิดมาเองนี่ เกิดมาทำไมอ่ะ มีแต่ทุกข์พระนิพพานไม่ต้องไปเกิดไปตายเสือกไม่ไปสมน้ำหน้ามันเหมือนโนตาแสนเนาะ อยากได้เมียเมียเขาก็ด่าเอาสมน้ำหน้าอยากได้เมีย เลยได้แม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนโนตาแสน ถือกำไรเดตาแสนเนี่ย ดีแหละให้มันด่าบ่อยๆเมียด่าบ่อยเขาหลัง จะได้จับประคุณชาติหน้าอย่ามีอีกเลย ได้อย่างเจ้าประคุณชาติหน้าให้ดีกว่านี้อีกเถิด ดูอ่ะยังหวังอีกนะไม่ยอมแอว เจ้าประคุณชาติหน้าให้ผัวดีกว่านี้เถิดอย่ามาเมาด่าเลยแหละ โอ๊ย มนุษย์เจ็บไม่จำ ถ้ารู้ตามไปจริงโอ๊ยจะไปอยากอะไรนักหนา ไม่อยาก ก็อีกแล้วอยากอยู่เฉยๆอันนี้ แกอยู่เฉยได้นี่ไม่หายใจวะแกอยู่เฉยก็ต้องไม่หายใจยังหายใจจะเฉยได้นี่ ยังหายใจอยู่เฉยไม่ได้หรอกมันยังคิดยังนึกอยู่ยังจำอยู่ แต่รู้ตามเป็นจริงไอ้คิดมันก็ไม่อยู่คงที่ไปไอ้จำมันก็ไม่อยู่คงที่ไปไอ้สุขก็อย่าไปเชื่อมันเดี๋ยวมันก็ไป ไอ้จำก็อย่าไปอยู่คงที่มันไม่เชื่ออย่าเชื่อมันเดี๋ยวมันก็ลืม ไอ้คิดก็อย่าเชื่อมันเดี๋ยวมันก็คิดเรื่องใหม่ต่อไปมันไม่ได้คิดเรื่องเดียวที่เองถืออยู่ดอก อย่าเชื่อมันมาก ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไอ้มาพวกนี้ไอ้ตัวถือตัวก็ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวไปถือคนอื่นแหละ ถือตัวเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวถือคนอื่นไปเที่ยวรักเขาไปเที่ยวฝากใจไว้กับเขา ไปฝากใจว่าเขาทำให้ผิดหวังเสียใจอีกแหละโอ้ยไม่น่าทำให้เองเสียใจเลยน่าจะเป็นขวัญกำลังใจให้เองเบิ่งจักอะไรไม่เคยพูดถนอมน้ำใจเองเลยเอ้าว่าอีกแหละดูว่าอยากจะไปหากำลังใจกับเขาอีกน่ะเอา อ๋อเล่นก็ไป เอาก็ไป น่าหัวเราะไหม น่าขำนะ มนุษย์ชอบวิ่งหาแล้วเหนื่อยทั้งชีวิต ถ้าไม่วิ่งหาหยุดนิ่งๆแล้ว สิ่งดีๆมันก็จะดูดกลับมาหาเราเอง เราไม่ทุรนทุรายมากถ้าทุรนทุรายเซ็ตมันนะคลอ วิ่งตามเงาในเวลาเที่ยง เวลาบ่ายโมงวิ่ง เงาก็วิ่งออกนาไปเรื่อยเองก็วิ่งตามเงาไปเรื่อย สุขมันก็เหมือนกันที่ต้องวิ่งตามนะ ทุกข์มันก็วิ่งตามหลังมาสุขก็วิ่งออกนาไป วิ่งไล่จับสุขมันวิ่งจับเงาตอนบ่ายสาม ไอ้ทุกข์ก็วิ่งตามมาทางหลังร่อนหลังอู่เงาเย็นๆวิ่งข้างหน้าเองก็วิ่งตามไป เหนื่อยทั้งชีวิตชีวิตวิ่งหาแต่ความสุข แต่ทุกข์ก็จะตามมา เพราะมนุษย์มันหยุดไม่ได้ถ้าหยุดได้เมื่อไหร่ ก็พ้นทุกข์ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง บ้านที่นางรองนี่กุญแจอยู่เนาะจิ๋มเนาะ กุญแจมัน